ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพวกผมช่อง WONGSAPAT Official นะครับ อันนี้ก็ จะมาใส่ arm นะครับ อะไร Space Arm ใช่ไหม ของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยวเรา แกะดูนะครับ อันนี้ก็สั่งมายังไม่ได้แกะนะครับ เข้ามาใกล้ๆครับ เดี๋ยวตากล้องเข้ามาใกล้ๆ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ปาดโดนมือกูแล้ว สไลด์ออกข้าง โอเค ของข้างในมีอะไรบ้าง เนาะ นี่ก็เป็น ขายึด ดูก่อน ก็ ครบไหม สีก็ พ่นมาดีครับ น้ำหนักเบานะครับผมอ่ะก็รูอลูมิเนียมนี่แหละ ก็มีสีเลอะเทอะหน่อยนิดหน่อยนะ นี่ก็เลอะเทอะ เดี๋ยวดูคู่มือ คู่มืออะไรผม ไม่อ่านนะครับปล่อยทิ้งไว้
อย่างนี้ก็ได้
<laughs> เราเจ๋งไงครับเราเดี๋ยว นี่ครับ หนึ่งจุดเก้าตัวนี้ใส่ข้างล่าง เดี๋ยวเราก็ จะใส่ให้ดูนะครับก็คร่าวๆจะถ่ายคลิปแบบเรียวๆเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบก่อนก่อนขึ้นขึ้นรถนะ อันนี้ ไม่ไม่ได้ดูครับเมื่อกี้ไอ้ คู่มือโดนน้ำทิ้งไปแล้วครับอันนี้ใช้ใช้ความคิดจากสมองผมครับ <laughs> นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวตากล้องมาดู ก็ประกอบ ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็จะยกขึ้น รถแล้วก็ประกอบแค่ อันนี้ก็ยึด กับ อันนี้คัสซีนะครับ อันนี้ก็ยึดกับเพลา นี่พอนึกภาพออกไหม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นประกอบกันเลยครับ ต่อไป โอเคครับ นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่ ตัวข้างล่างครับ ใส่เรียบร้อย ขันน็อต เรียบร้อยครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ใส่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ มือใหม่ครับหัดใส่ เดี๋ยวเราดูข้างนอก นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ย สวยงามครับ ใครมองเห็นในท้ายก็ แวบๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย ไปดูภายรอบรถครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้ครับ วัยรุ่นประจีนนะครับ นี่ครับ รถรุ่นนี้ครับ ก็ใส่ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ